สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับ วันนี้มาทำบุญที่ วัดภูทอกนะพี่น้อง วัดภูทอกจังหวัดบึงกาฬนะครับมาเบิ่งพี่น้องนะครับ ว่าบรรยากาศ ภูทอกเป็นจังไงพี่น้อง งามมากนะพี่น้องโอ้อลังการครับมีเป็นจังบุญจังไรมานะครับไปไปดูข้างในกันนะครับแล้วก็จะพา พี่น้องขึ้นไปถึง ภูนะครับ ไปไหว้นะครับ เห็นตอนไหนให้เจ้าทายนะครับวันนี้ไปเบิ่งกันว่าเป็นยังไงนะครับไปสวยข้างในนะพี่น้องเราก็จะมา สักการะนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นางเอกกำลัง ไหว้พระขอพรนะพี่น้อง เป็น เจดีย์นะพี่น้อง สวยงามมากนะครับเจดีย์ นี่เป็น สมัยเก่าของเจ้าอาวาสนะครับ รองเท้าเก่าของเจ้าอาวาสทุกอย่างของเจ้าอาวาสหมดนะครับตั้งแต่เป็นธุดงค์นะพี่น้อง ตั้งแต่ท่านธุดงค์นะครับ ยังยังหมดนะครับ นี่ก็จะเป็น ของเจ้าอาวาสตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์แล้ววะเนี่ยมันบ่
มันก่อองค์ยังไม่สวยเลย
หลวงปู่อะไรบ้างโอ้
อืม
สวย เป็นของเก่าเพิ่นนี่เป็นผ้าของเจ้าอาวาสหมดนะ ไม้กระบอง มันมันไม้เท่าบ่ ไม้เท่า ที่ท่านออกเดินธุดงค์นะครับ นี่แต่ของ บนบาทเพิ่นนะจนเก่าจนแก่แล้วตั้งแต่เพิ่น มาบุกเบิกเดินธุดงค์มาพอเป็นวัดภูทอกนะพี่น้องเพิ่นก็ได้สร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้สวยงามพี่น้องนะครับ เป็นอะไรที่อลังการนะพี่น้อง วัดภูทอกนะครับ อันนั้นก็ติดถนนอาจจะไป ติดกับถนนที่จะไป อำเภอพรเจริญนะพี่น้อง กับศรีวิไลนะครับ ทางลัดออกมา อำเภอเซกานะพี่น้องนะครับสวยงามมากพี่น้องโอ้ เป็นจังบุญพี่น้องนะครับไป พาพี่พาน้อง ไปเบิ่งข้างบนนะครับว่าเป็นยังไงพี่น้องไป นางเอกย่างคนโอ้ฮ้อนตีนพี่น้อง ไป พี่น้อง คันเขาขึ้นมาเจดีย์ก็จะมองเห็นประมาณนี้นะครับ มองลงไป ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามนะพี่น้อง สวยงามครับสวยงามไปเราจะขึ้นไปฟังคนขึ้นไปทางบนโอ้เป็นเป็นบันไดไม้บ่ บันไดไม้ สวยงามพี่น้อง อากาศเย็นดีเลยพี่น้องนะครับมีต้นไม้ต้นหลายๆพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับไป บัดนี้เราจะได้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศทั้งเทิงบนย่างหอดพอเนาะพูดพี่น้องอยู่จอมบนนะครับไป ย่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทางขึ้น บรรยากาศดีมากครับ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศข้างบนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะพี่น้องสวยงามอยู่ที่ครับผมว่าเนี่ย สุดยอดเลยงามปะ พูดได้งาม
คน
<laughs> มีโอกาสได้มานะพี่น้องโอ้บรรยากาศดีครับนะครับ สวยงามอากาศเย็นดีอยู่แต่ว่ามื้อนี้ร้อน ดีนะมีต้นไม้หลายนะพี่น้อง ไป เราจะขึ้นไป บน เขา ภูทอกได้ ไม่เป็นไรสิบชั้นเราก็เดินได้ สบายสบายเลยไปพี่น้อง พาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ้ง ข้างบนนะครับว่าเป็นยังไงสวยงามมากไปกันเลย ศาลาคือเย็นแต่ว่า เออให้อาหารป่าแล้วบ่มีป่าอยู่บ่
จ้า
เออ
แยะเลยเลย มาถ่ายสภาพใหญ่นี่
เออเสร็จล่ะ
นี่เด่นพี่พี่ฟังพี่
ปาดป่า
โยนลงไปอีกโยนลงไปอีก
โยนโยนเนาะโยนเร็วๆโยนเร็วๆ โยนให้เบิ่งดูเร็วๆ
ถ่ายรูปในรูปวานปะวานต้องให้เพิ่นถ่ายรูปได้นะ
โอ้พูดนะ โอ้ป่าอะไรครับครับ มีทุกสีเลย โอ้นุ่มมังนี่เย็นเนาะ
อุ้ยปลาใหญ่กว่าตัวนั้นเออ แม่อยากเบิ้งอันนั้นน่ะ
บรรยากาศดีเย็น
เอากางเกงคือบ่หาใส่ให้หลาน มันบ้านมันเสียอีถุงวันนะอามาสองตัว เอากางเกงนี่เข่าเยอะแยะ เอาขาวเนี่ยยาย กางเกงนี่ไปเข่าเยอะแยะ
ขึ้นขึ้นมาให้เบิ่งดู ขึ้นมาให้เบิ่งดู ตัวใหญ่เติบนี่หลายโลดิเนาะ
เมื่อกี้
ป๊าดเบิ่งแต่หัวสังเกตหัวเพิ่นนะ
อืมทะเล
อืม สภาพใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่
โอ้นะ
อืม เคยพากันขึ้นไปเทิงแล้วบ่ บ่ เพิ่นเฮ็ด ปูนนี่นี่พี่น้องเฮ็ดเป็นลายไม้แต่มันดี แต่มันงามคักเออบรรยากาศดี นี่เด้ผ้าถุงเพิ่นผู้ใดมาไปได้มานี่คันส่งขาสั้นนี่เพิ่นสิให้เปลี่ยนผ้าถุงนี่เพิ่นมีผ้าถุงให้เด้นี่ บ่ มีผ้าถุงให้ คือเพิ่นบ่ให้ใส่ส่งขากางเกงขาสั้นอืม แม่น เพิ่นให้ใส่ผ้าถุงแล้วพี่น้องนะครับ ไปโอ้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เบิ่งดีคักพุ่น ไปขึ้นไปทางเทิง ขึ้นน้ำ ต้องย่างไปขึ้นมองมันสิ เห็นไก่อยู่ดิ อากาศไปไปไหว้ปู่ข้างในนี่ก่อน เป่าว่ามาให้อาหารปลาอีกบ่เป่านี่เนาะ โอ้นี่ พิพิธภัณฑ์เจดีย์ อิหยัง มรมรดก แปดบ่เนี่ย ข้างในนะครับกรุณาถอดรองเท้า บรรยากาศเออบางนี่ โอ้สวยงามมากพี่น้องงามคักครับนี่ขณะเขาเข้ามาข้างในก็สิเป็นจังซี่ ประมาณนี้นะครับ ไปเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะพี่น้อง ว่าเป็นจังไดสวยงามมาก ข้างในพี่น้อง สวยงามมากไปเข้าไป กราบ สักการะท่านก่อนนะครับข้างในพี่น้อง สวยงามมากครับ ก็โอ้นี่ข้างในเนาะพี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินดูรอบ นะครับ เดินดูรอบๆ
หลวงปู่บุญทรัพย์ อ่ะอันนี้ก็มี
สวยงามมาก อืม สวยงามมากโอ้บนเป็นพระพุทธรูปที่มีทุกชั้นทุกชั้นเลยพี่น้อง มีทุกที่เลยครับ มีทุกที่เป็นเพชรเป็นสั้นเป็นสั้นจนฮอดเจดีย์พี่น้องจนสุดกักพุ่นนะครับเพิ่นสิวางไว้วางไว้เป็นสั้นเป็นสั้น สวยงามครับมาเด้อพี่น้องมีโอกาสก็แวะมาทำบุญนะครับ แวะมาทำบุญ
ขึ้นไปข้างบน
เดินรอบก่อน
อันนี้เขาทำด้วยอะไร
เป็นโฟม เขาเจ้าเฮ็ดเป็น ย้อย ยอหินย้อยหินย้อย หินย้อย สวยงามพี่น้อง นั่งคู่นายหลวงเลยบ่เก้าแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิมีหม่องให้ถ่ายรูปได้พี่น้อง ที่ถ่ายรูป สวย มาที่เก้า ลงมารัชกาลที่แปด แปด รัชกาลที่เจ็ด แล้วก็รัชกาล ที่หก พี่น้อง หก แล้วก็มา รัชกาลที่ห้า โอ้เป็นเห็ด สวยงามพี่น้องนะครับ เป็นอะไรที่วิเศษมาก ที่สี่ ที่สี่ที่สาม ที่สอง แล้วก็มารัชกาลที่หนึ่ง
แม่เบิ่ง ว่ามันไข่แตก หน้าแดง
สวยงาม ไป วันนี้เขาก็จะขึ้น ขึ้นไปภูพี่น้องนะครับ ไปเดินสะพาน ทางขึ้นเขาเพิ่นเขียนประกาศ เขียนป้ายไว้เลยพี่น้อง โอ้เขาเจ้าเฮ็ดดีพี่น้อง ทำดีมากนะครับสวยงาม วัดภูทอก โอ้โหนี่เป็น ศาลาเก่าบ่นี่ อืม นี่ โอ้มันเฮ็ดดี เป็นโขกหินบ่นี่ สร้าง ที่พักใต้โขกหินเลยพี่น้อง ทางขึ้นเขา อืม จะไปไหน ขึ้นข้างบนไปจะคิดว่า ขึ้นถึงไหม ไม่ถึง ไปนี่พี่น้องมันมี ทางขึ้น ไป วัดภูทอก ที่ ปูเพิ่นขึ้นไป
ขึ้นไปบ่
ไป โอ้ไปทางขึ้นพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดทางขึ้นให้จังซี่ครับ ถ่ายรูป เราจะขึ้นถึงสิบชั้นไหมไปต้องถึง ต้องถึงต้องถึงพี่น้องโอ้บรรยากาศดีครับไป เดินไปเรื่อยๆนี่ เจ้าเฮ็ดทางขึ้นนะครับ เอาสั้นหนึ่งให้มันหลอด <laughs> ไป ถึงชั้นไหน ไปดูพี่น้อง โอ้งามครับ สวยงามมากพี่น้อง องค์ปู่ เจ็ดกษัตริย์ ไป ทางขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปมีห้องน้ำไหม มีห้องน้ำให้เข้า น้ำมีน้ำให้กิน ปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้ามขีดเขียนบนโขกหินไป โอ้เป็นสะพาน เป็นสะพานใหม่
จำแดงขึ้นไปเด้อ
ขึ้นได้
พี่เล็กไว้ชั้นไหนแล้ว
อ้าว
ใครเรียก
<laughs> ไป ขึ้นไปใหม่บุญไม่ถึงนะ บุญไม่ถึง มา โอ้สะพานจะอาจจะเก่าแล้ว มี เป็นสะพานเก่าแน่จังน้อยครับพี่น้อง สะพานเก่าหน่อย ไป มีสะพานขึ้นพี่น้อง ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้นะครับต้องเดินรอบ ไป บุญถึงวะ ถ้าบุญไม่ถึงขึ้นไม่ได้นะเนี่ย ไป เก่งไหม ไปเลย เป็นสะพานกะสิ บันไดกะสิเก้าเนี่ยจังน้อยพี่น้องนะครับ ก็เดินระมัดระวังนะครับ อาจสิเก้าเนี่ยจังน้อย ไหน ไหวไหม โอ้ อังเปาเก่งอยู่แล้วนี่ชั้นสองแล้วนะ ชั้นสองแล้ว นี่แค่ชั้นสองนะ ชั้นสาม พี่น้อง ผู้เพิ่นขึ้นก็สโลสโลแล้ว นะครับ ต้องขึ้นให้ถึงพี่น้อง มา มาแล้วทั้งที ต้องขึ้นให้ฮอดนะครับ โอ้ลมบอกหูวือเว้ย เพิ่นได้เฟียขึ้นกันแล้วเว้ย สู้ไหม มา สู้กันต่อ เราก็มาถึงชั้นสี่นะพี่น้อง ชั้นสี่ให้ก็จะบอก ขึ้นได้สองทางพี่น้อง ไปทางใดกันนะครับ ทางขึ้นชั้นที่สี่ สองร้อยเมตรสองร้อยยี่สิบเมตร ไปเราไปทางนี้ ไปทางนี้พี่น้อง ไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม้ก็จะเก่าหน่อยนะครับ แนะนำพี่น้อง ใครเป็นโรคหัวใจ อย่าขึ้นมานะครับ โอ้ เหี่ยหน่อยแล้วพี่น้อง ซีซั่น โอ้ สุดยอดจริงๆพักไปเรื่อยๆ สุดหนึ่งขึ้นมาบ่ได้แล้วพี่น้องสามที่คน บ่ไหวละ เราต้องถึงสิ เอาให้ถึง ที่สุดไป มันมีให้เลือก ทางนี้เลือกมันทางนี้จะไป ใต้หน้าผาไปนี้ลูก ใต้หน้าผา แต่เราขึ้นข้างบน ขึ้นไปพุ่นเลย ไปไปทางไหนก็ได้ ไป โอ้ บันไดสั้นไปเรื่อยๆพี่น้องอ่ะ ชาวต่างชาติไหวบ่ไหว ไปต้องไปให้ได้ ไหวไหม ชาวต่างชาติย่างน้ำกด ผู้หญิง มันหน่อย สุดยอดจริงๆทางก็เริ่มสั้นขึ้นไปเลยนะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไปบนยอดนะครับ สั้นไปเรื่อยพี่น้อง ไป โอ้บันไดก็ เป็น เก่าแล้วนะพี่น้องบันไดนะครับ เสาก็เก่าหน่อยแต่เราก็ ระมัดระวังเอานะครับ ไป โอ้ ไป บันไดเก่าหน่อย โอ้ โอ้พี่น้องไป อีกคนหนึ่งไปยังไม่ถึง เราขึ้นมายังไม่ครึ่งนะพี่น้อง นะครับ อังเปาไหวไหม ไหวไหม
Yes.
ไหวไหม โอ้ไป ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้ถึงความจริงแล้วครับ บันไดก็จะสั้นขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง บันได สั้น มาขึ้น มาถึง สั้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่รู้สึกแล้วว่า น่าจะใกล้แล้ว ชมทิวทัศน์ที่สวยงาม ชั้นห้าพี่น้อง อู้ อู้ ชั้นห้า อ้าว ดีแล้วชั้นห้าแล้ว โอ้ บรรยากาศพี่น้อง ดู ทางเราขึ้นมา ทางเราขึ้นมาพี่น้องคน สั้นกิ่งดิ่งเลยครับ อืมสุดยอด พี่น้อง
ข้างล่างเกิดเร็วเนี่ย
ไป เดินไปเรื่อยๆโอ้ อีกชั้นหนึ่งชั้นที่ชั้นที่หก พี่น้อง บรรยากาศดี โอ้สวยงามมองลงไปข้างล่างพี่น้อง ครับ มองลงข้างล่างสวยงามมาก แต่สะพานใหม่ก็จะ เก่าๆในจังน้อยพี่น้องนะครับ เดินระมัดระวังนะครับเพิ่นก็ซ่อมแซมไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ชั้นห้า โขกหินที่สวยงามมาก โอ้นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้อง ทำใหม่นะครับโอ้ อะไร งูอ๋อมีหอนงูทั้งเขาบ่ โอ้ บรรยากาศ เป็นไง โอ้พญานาคนี่เพิ่นขึ้นมาได้ปะเนี่ยบ่แม่น เรื่องพี่น้อง ว้ามาถ่ายรูปด้วยเหรอ เออพี่น้องเขาขึ้นมานะครับพูนจากข้างล่างนะครับ ขึ้นมาพี่ วิวสวยงามมาก มาถ่ายวะ มีห้าชั้นนะพี่น้องมาขึ้นมาแล้วครับบรรยากาศดีมากเดี๋ยวอันนี้ตรงนี้เพิ่นก็ที่นั่ง พักนะครับนั่งพัก สวยงามสวยงามพี่น้องมาเดี๋ยวเราจะมอง ที่เราเดินมาพี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามมากบอกตรงๆยักษ์คู่ ด้านล่างนะครับนี่สั้นหายพี่น้องบนยอดเขานะครับ ไป เพิ่นก็เฮ็ดใหม่เรื่อยๆนะพี่น้องต่อเติมนะครับเพราะเพราะว่ามันเก่าแล้วพี่น้อง หลายปีแล้วนะครับ หลายปีแล้ว เดินผ่านโอ้นี่เป็นกุฏิ เป็นที่พักสงฆ์พี่น้องนะครับ จะเดินไปเรื่อยๆ เดินชมทิวทัศน์แดนสวรรค์ มานะพี่น้องก็จะเป็น นำ ขอบหน้าผานะพี่น้อง ขอบหน้าผา ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวเพิ่นเฮ็ดขึ้นมานะพี่น้อง นี่ที่เป็นไม้ที่รื้อออกนะครับ ไป เดินไปอย่างนี้ โอ้ บนข้างบนก็จะเป็น คล้ายๆกันศาสตร์นะพี่น้องบ้านเฮานะครับนี่เพิ่นเฮ็ดมา เป็นแบบธรรมชาติประติมากรรมธรรมชาตินะครับ ไป ย่างรอบเลยพี่น้อง บอกได้เลยสวยงามมาก เหวที่พี่น้องนะครับ เป็นสะพานล้อมรอบ เดินบน กัดบุญลูกมันตกไปพุ่นนะ แม่น ลูกมันลงไปพุ่นมึงนึงอันขึ้นมาไปพุ่น เออพุ่นนะติไปเรื่อยๆยังถ้าได้ไปอยู่
ไปมาแล้วบ่จ้าทางคุณ ย่างไปได้จ้าบ่เป็นหยังเพิ่นเฮ็ดสะพานดีดี
เอ็นบ่
งามจ้าทางนั้น
อันนั้นบ่ ขึ้นขึ้นไปฮอดพุ่นอยู่บ่มึงนึงอัน
ขึ้นไปฮอดชั้นเจ็ดจ้ะ
บ่
ลงมาแต่ชั้นเจ็ดเมื่อกี้นี่
โอ้อัน
ทางขึ้นงามจ้ามันลงไปเรื่อย
อืมไปสิปั๊บ ย่างบาดนี่พี่น้อง <laughs> มัวน้ำกันท่านมาอยู่พุ่นก็เจ้าอยู่เด้อ <laughs> เราต้องเดินริมๆนะพี่น้องเพิ่นว่ามันนะครับ เดินริม ไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามมากนะครับ ไปเรื่อยๆพี่น้อง ชั้นเจ็ดนะครับถ้าถึงชั้นห้าแต่ โดยรวมพี่น้องก็จะเดิน สะพาน โอ้ลิงกระไหลพี่น้อง พี่น้องนะครับนี่คือจุดแลนทานะครับ จุดแลนคา บรรยากาศ เราเดินมาเมื่อกี้พี่น้องนะครับชั้นหกชั้นเจ็ดนะครับไป ตอนนี้เราอยู่ พี่น้องจุดแลนท้านะครับไป อู้ ไป กลับทีนี้กลับนะพี่น้องเอา บรรยากาศดีบรรยากาศดีพี่น้อง ตรงนั้นคือจุดแลนคานะที่เรามาเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเราก็จะลงนะครับ ลงพี่น้องลง ไปฝั่งไหน โอ้เดิน เลาะเหนียวมาพี่น้องไป ไปเรื่อยๆบรรยากาศ